หมดแล้วมั้งหรืออะไรเขาพูดตามที่เขาแสดงยักษ์ เขาก็ตัวใหญ่แล้วก็มีขนมาก แล้วก็เหมือนกับคนแต่มันน่ากลัวนะแต่เขี้ยวมันจะออกมาจริงๆมันไม่ แต่ที่แสดงผมเขาจะยาว จะเป็นพุ่มเหมือนกับญาติโยมนัด แต่มันผมหยิกมันนิโกนี่มันนะ แต่ไม่มีเสื้อนุ่ง แต่ตาจะแดงมันนะ น่ากลัวมากเลย แรงๆที่อาตมาเห็น อยู่นี่นะที่ถ้ำเชียงดาวเนี่ย น่ากลัวตั้งแต่เกิดก็ไปพบนั่นนะ ยืนดูกันอยู่ ถ้าหากคิดถึงเขาจะทำร้ายเราเนี่ยนะ เราสัก5 คนนี้ก็คงไม่สู้ ถ้าพูดถึงกล้ามเนื้อหรืออะไรทุกอย่างท่าน ถ้าตีเรานี่หักครึ่งเลย มัดเดียวเท่านั้นหักครึ่งตัวเลย ท่านมาก็ยืนดูอยู่ขนาดต้นเสาเนี่ยดูกันอย่างนี้ ก็เลยนึกขึ้นมาเราไม่มีที่ไปแล้วก็พายย่ามเนี่ยไฟฉายเขาจะไปส่งน้ำหลวงปู่สิมมันนะ ตอนบ่าย 3 โมงกว่านี่ ตอนปี06นะโยม <laughs> พอมองดูเขานี่ดูตาดูท่าทางเขาดู เรา ก็มา จะไป หาหลวงปู่ เธอก็ไปหากินตามสบายของเธออย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน หน้าที่ของใครไปอะไรก็ไปของใครของมัน ไม่ต้องควรเบียดเบียนกัน นึกอย่างยืนดูกันอย่างนี้นะ ขอให้มีความสุขความสุขไปตามสบาย แล้วก็ก้าวขาเดินนะพอนึกมาถึงว่าความสุขมันถึงใจเขา ก็เดินลัดขึ้นเขา ไปเลยไม่มีหนทางนะเดินขึ้นเขาไปเลย ทีนี้อาตมาก็ไปหาหลวงปู่ ยังไม่ถนัดก็เลยไปถามหลวงปู่ตื้อ ถามหลวงปู่แหวนนู่น นั่นแหละยักษ์เป็นเขาก็เห็นแต่ก่อนไปก็หลวงปู่มั่น ยักษ์ตัวนั้นมันก็ยังอยู่มันไม่ได้ไปไหนนะ แท้ที่จริงพวกยักษ์นี่มันคือ เป็น ลูกศิษย์คุณยมสั้นจาตุมมันสั้นจาตุมมหาราชิกาสั้นสวรรค์สั้นต่ำ อยู่ที่บนเชิงเขา ตามเชิงเขาสูงๆเขาอยู่กัน สั้นสวรรค์ สวรรค์สั้นต่ำ พวกนี้แหละ ถ้าหากเราไม่ตาไม่ดีนี่เวลาพระไปปักกลดนะ พอไปปักกลดในป่านะว่าผีมากวนมันเหรอ ตนเองตาไม่ดีไปปักกด ปิดหน้าปราสาทเขาเข้าใจบอก ประตูที่เข้าปราสาทเขานั่นเขาก็กวนที่เขาเข้าไม่ได้มันเพราะพระไปนอนอยู่นี่นั่งอยู่นี่มัน เขาเลยไปดึงมุ้งบ้างดึงขาบ้างโอ้ผีนี่ยุ่งขนาดนี้มันอยู่ไม่ไหว เพราะพระองค์นั้นตาไม่ดีไม่สามารถที่จะมองเห็นว่าปราสาทเขาอยู่ที่นั่นประตูบ้านประตูปราสาทเขาอยู่ที่นั่น นี่ชั้นจาตูมมันอยู่อย่างนี้มัน ถ้าองค์ไหนตาดีก็ไปนอนข้าง ปราสาทเขาก็ได้ไม่เป็นอะไรอย่าไปนอนปิดประตูเพราะเขา พวกนี้มันยังไม่สิ้นกิเลสเนี่ย มันหงุดหงิดมันจำแรงกายเป็นเสือมาบ้างจำแรงกายเป็น อีเก้งมาบ้างกวางมาบ้างวิ่งมาจะเหยียบรถในมุ้ง เป็นอย่างนี้นี่ พอจำได้ไหมยักษ์น่ากลัวนะ แต่ว่าอาตมาว่ากลัวยักษ์แต่นั่นก็กลัวอย่างหนึ่งกลัวยักษ์นี่นะยักษ์คนเรามันถือปืนเป็นนี่นะกลัวหลาย แต่คนนี่เวลามันโกรธมันก็เหมือนยักษ์ใช่ไหม เป็นยักษ์เป็นมารนั่นนะ อันนี้เป็นมนุษย์นั่นแต่ยักษ์อันนั้นมันน่าดุอยู่ตลอดเลยนะไม่แช่มชื่นเลย น่า ถ้าเรา อาตมาก็คิดว่าถ้ามันทำให้เราเราก็ต้องตาย แต่เราก็นึกอย่างนี้แผ่เมตตาอย่างนี้ก็ได้ผล จะเป็นอะไรนะ เห็นวิ่งเลยอย่าวิ่งเนอะแผ่เมตตาเอา วิ่งไปไหนก็ไม่รอดหรอกมันจะเอาหรอมัน ไม่ได้เอารูปมาด้วยเนาะอยู่วัดหลายรูปเลยถ่ายไว้ ถ่ายไว้อยู่ที่ห้องน้ำอาตมาที่กุฏิอาตมาปีนี้ก็เลยถ่ายไว้อยู่ พญานาคนี่ที่อยู่